สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจ๋าอยู่บ้านนะคะ ไปทำงานวันเดียวเนาะ หูยอยากกินของแซ่บนะคะ ในตู้เย็นไม่มีอะไรเลย เขาเรียกว่า แตงก็ไม่มีนะคะ เมื่อวานจะเข้าร้านไทย ร้านไทยก็ปิด มาจ้ะ เอานี้เลย ตำแอปเปิลนะคะ กุ้งลวกปลาร้านัวๆ มามา โอ้ยน้ำลายแตก รู้สึกมึนๆ เหมือนครั่นเนื้อครั่นตัวนะคะ เจองานวันแรกเนาะ มาจ้าพี่น้องจ๋า ทั้งพริกสด ทั้งพริกแห้งนะคะ เอาแบบให้โล่ง มะนาวหั่นเป็นชิ้น อืม <coughs> อือหือ ทั้งเปรี้ยวทั้งแซ่บทั้งเค็ม อืม อืม มันต้องอย่างนี้ มันต้องถอน เหมือนจะไข้เลยนะ <coughs> เป็นมาดามมานานหลาย หลายเดือนนะคะ <coughs> อยู่บ้านไม่ได้ทำงาน อืม คอยไข้ชีแตก ขอจัดจักหน่อย ไม่อยากกินยานะคะ อันนี้ช่วยได้ เนาะที่จริงแล้ว นานๆกลับทำงานอย่างเงี้ย ถ้าเราทำงานปกติ สองสามวันก็จะหายนะคะ พอร่างกายเคยสบายเนาะ ไม่ค่อยได้วิ่ง อือหือ กุ้งตัวโตๆนะคะ อืม อร่อยนะเนี่ย อืม มองหาแตงก็ไม่มี อืม แอปเปิ้ลมันอมเปรี้ยวอมหวาน อืม วันนี้กุ้งใช้ดัดกระทะเหมือนกุ้งย่างเนาะ อืม อร่อยค่ะ มาจ้าพี่น้อง สวงวะนำกัน อืม อยู่ไม่ได้ถ้าไม่กินอย่างนี้นะคะ ไข้แตกแน่เลยวันนี้ อืม แล้วเราก็มีแตงโม ว้าย อืม น้ำตาแตก <laughs> มันต้องอย่างนี้ อืม อืม พี่ต้อยจ๋า มะนาวชิ้น อืม อืม ผักหมดตู้แล้ว ให้สามีไปซื้อผักนะคะวันนี้ เลิกงาน อืม เหมือนคนแห้งนี่ต้องจับแบบนี้นะคะ นี่น้ำมูกไหลตั้งแต่สามคำแรกเลย เฮ้ย สวงเด้อจ้ะ ทั้งขี้ปูทั้งปลาร้านะคะ อืม อืม แอปเปิลก็ช่วยได้นะคะ เนี่ยไปเก็บแอปเปิลบ้านพี่เขาลูกเล็กๆอาจจะเปรี้ยวกว่านี้นะคะ ที่ซื้อนี่มันออกอมอมหวานไปแล้วเนาะ อืม หมาก็เห่านะคะ ยายจ๋าไม่ได้ออกหลังบ้านก็ไม่ยอมเห่าเนาะหมาเอ้ย เตรียมของแก้เผ็ด อืม ลมเย็นสบายมากเลยวันนี้ อืม ลองดูนะพี่นะพี่น้องจ๋า น้ำปลาร้า ทำอะไรก็อร่อย อืม อืม แซ่บจ้า หูลั่นเลยนะคะ ต้องแบบนี้ อืม อุ้ยแซ่บอีหลี อืม เจอมะนาวชิ้น เจอแอปเปิ้ล อมเปรี้ยวอมหวาน อืม ได้สามรสเลยนะคะ สุขใดไหนเล่าคือตำยำตำยำยำบ้านเฮาเนาะ ปลาร้านัวๆแซ่บๆเผ็ดๆจี๊ดๆสิ้นใจ อืม ขอโทษขออภัยน้ำมูกไหลแล้ว อืม จริงๆแล้วทำงานอย่างเมื่อวานงานถ้าเปรียบเทียบเหมือนเราทำปกติก็งานน้อยมากนะคะ แต่ว่า ตอนนี้ ระบบงานเปลี่ยนใหม่ก็คือน้ำยาที่การฆ่าเชื้อเนาะมันก็รุนแรงขึ้นและระมัดระวังมากขึ้น มันก็เลยดู เหมือนยากขึ้นนะคะแต่ว่ามันเป็นวันแรกของเราด้วยหยุดมากี่เดือนเนี่ยตั้งแต่ เดือนกุมภาเลยนะยายจ๋าหยุดงาน เป็นครั้งแรกในชีวิตที่อยู่เบลเยียมได้พักนานขนาดนี้นะคะ อืม อืม ว่าจะตำกินตั้งแต่เมื่อเย็นวานกลับมาแล้วนะ ไม่มีแรงนะคะ ลุกขึ้นไปอาบน้ำอุ่นพอยิ่งเราอาบน้ำอุ่นแช่น้ำ ขึ้นแล้วอือหือน่วมไปทั้งตัวเราไปนอนอยู่บนที่นอนเลย <laughs> ลูกเต้าลูกผัวไม่ทำอาหารแล้วเมื่อวาน <laughs> อืม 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 พูดถึงเรานึกถึงแต่แตงแต่มะละกอนะคะตำแอปเปิลก็อร่อย อืม ไม่ไหวยังไงก็ต้องหาอะไรตำนะคะวันนี้ ทั้งน้ำมูก ขอโทษขออภัยแซ่บอีหลี เผ็ดคักๆ อืมอ้อยทำงานนะคะพี่ปองก็ทำงานเนาะ คิดถึงสาวๆไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วนะคะ โอ้ย หูตาแจ้งเลยหูลั่นเลยนะคะแบบเนี้ย แต่บอกบอกเลยว่าสวง <laughs> สวงอีหลี ไม่ต้องไปหายากินนะคะเหงื่อแตกแล้ว อืม อืม ไม่ได้กินข้าวแล้วเนี่ย หวังว่าคงไม่แสบท้องเนาะ เพราะยายจ๋ายังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ อืม อยากกินแบบเนี้ย โอ้ย แซ่บคัก อืม มีแต่พริกเลย ระบบงานตอนนี้นะคะ เหมือนทำงานคนเดียวเนาะ พองานเสร็จก็ เอาห้องลงไปให้ reception เอง แล้วก็เย็นมาก็ส่งเอกสารเข้าบริษัทเองนะคะ เพราะว่าทำงานกันแค่สองคน เจ้านายก็ มาสั่งงานแล้วก็แล้ว เราก็จัดการเอง ทำเอง โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย พี่น้องจ๋า อืม จะมีอารมณ์เล่าอะไรให้ฟังไหมเนี่ย ถ้ามันเผ็ดเกิน ตอนนี้ตาลายแล้ว โอ้ยเผ็ดจริงๆ อืม ขอแก้เผ็ดก่อนนะคะ อืม อืม มีแหงเปรี้ยวมะนาว เซ็กซี่เลยค่ะนะน้ำตาย้อยแล้ว อืม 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 หวานเย็นชื่นใจ อืม อะไรมันจะเผ็ดขนาดนี้ อืม โอ้ย พี่น้องจ๋า จะเอาตาลายหรือตาแจ้งเนี่ย <coughs> ตอนนี้ตาลายแล้ว อืม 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 ทำไปเล่นไป กินเผ็ดหน้ามืด <coughs> อืม ดูพริกนะคะ ยายจ๋าเขี่ยไว้ข้างๆ ทั้งพริกแห้ง พริกแห้งเป็นพริกขี้หนูเล็กเลยนะ อืม อืม รอดตายเพราะแตงโม โอ้ย <laughs> อืม อืม วันนี้ทำไมมันเผ็ดขนาดนี้ อืม หวานฉ่ำเลยนะคะ แตงโม อืม ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่จะเอาเข้าตู้เย็นแป๊บเดียวเนาะ ลูกใหญ่ไม่มีที่ วางนะคะ อืม อืม ขอบคุณคุณแตงโม <laughs> ตอนนี้สั่งนะคะ สั่งตะเลิด หน้ามืดเลยอะ <laughs> โอ้ย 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 ยายจ๋าไม่เคยกินเผ็ดแล้วหน้ามืดอย่างนี้นะเนี่ย ทีแรกรู้สึกว่ามันโล่ง พี่น้องจ๋าสิเป็นลมป่ะเนี่ย อาการปกติไหมเนี่ย อืม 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 แย่แล้วต่อไหวไหมเนี่ย ข้าวไม่ได้กินด้วยอ่ะ เออ ท้องว่างด้วยเจอเผ็ดๆนะคะ ขออีกชิ้น ขออีกชิ้น อืม คิดถึงบ้านเรากินเป็นชิ้นแบบนี้เนาะ ซื้อที่โรงเรียนนะคะ ชิ้นละห้าสิบตังค์สมัยยายจ๋าเป็นเด็กๆ อืม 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 โล่ง โปร่ง ตะเลิด <laughs> หน้ามืด เกลือ โอ้ย โอ้ย ตาย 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 <laughs> แย่แล้ว แย่แล้วนะคะ พี่น้องจ๋า โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ยายจ๋าจะรอดไหมนี่ <laughs> ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่รับชมวิดีโอยายจ๋าจนจบนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเนาะ เหนื่อยบ้างท้อบ้างนะคะ ว่าชีวิตเราต้องสู้ต่อไป งานมีงานทำมันก็เป็นสิ่งหนึ่งเนาะ เป็นสิ่งสำคัญของชีวิตของเรานะคะ มีรอยยิ้ม มีร่างกาย มีสุขภาพที่แข็งแรง อันนี้ยิ่งสำคัญนะคะ เราทำได้ทุกอย่าง ถ้าเรามีสุขภาพดีนะคะ อย่าลืมเติมเต็มหัวใจของเราทุกๆวันด้วยตัวเรานะคะ เก็บความสุข เก็บสิ่งที่เราทำมา มาเติมพลังให้กับตัวเองนะคะ อย่าเอาความสำเร็จเล็กๆของเราไปเปรียบเทียบกับความสำเร็จใหญ่ๆของคนอื่นเนาะ วันนี้เราเติบโตมาได้ทุกวันนี้ ให้ย้อนดูสิ่งที่เราทำได้ สิ่งที่เราสร้างมากับตัวเรา แล้วตัวเราจะมีความสุขนะคะ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ สิกินต่อไหวไหมเนี่ย เผ็ดคักหลาย <laughs>